เอาเลยครับ แล้วก็ไหลไป
ตัวเดิน โตขยับหาหน่อยขยับหา
นี่ครับโอ้โหเก่าลูกเดียวครับกองหลังของสุวิทยาให้มา
ไปขยับ
นี่ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าทักษะดีจริงๆครับ
นั่นน่ะ เสาสอง
ลูกนี้บอลยังไม่โอเคครับออกหลังไปแต่ว่าเป็นทางด้านของ
นโมเรายิงแถวสองนิดนึง
สุวิทยาได้ลูกเตะมุมครับ
เร็วดิ
ได้โต้มาวัดไซแล้วก็โอเคครับ
บอลเสียแล้วยังจ๊อกอยู่
ให้มาที่หมายเลข2วัดไซ
อย่าพวดอย่าพวด
แล้วก็หลุดมาทางซ้ายหมายเลข9โยกหนึ่งที ย้อนกลับไปใหม่ ที่กองหลังนี่ครับหมายเลข7โอ้โห เป็น
ยาวเลยโตพิงพิงพิงตามเส้นเลย เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย
เอาละครับ ข่าวดีครับข่าวดี สำหรับคู่ชิงชนะเลิศครับในคู่ต่อไป รางวัลพิเศษครับจากบอสเบียร์แห่งลิมิเต็ดไทยแลนด์ครับ จะมอบชุดการแข่งขันให้กับทีมชนะเลิศและรองชนะเลิศครับขอเสียงปรบมือให้กับบอสเบียร์ โอ้โหลิมิเต็ดไทยแลนด์ครับจัดให้อีกแล้วฮะ มีเซอร์ไพรส์ตลอดครับสำหรับผู้ชายคนนี้บอสเบียร์แห่งลิมิเต็ด ของท่านรองกับของผมมีครับบูธมีครับเดี๋ยวเราต้องเดินไปซื้อกันครับ เอาละครับนี่ครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับต้องขอขอบคุณด้วยครับผลิตภัณฑ์เสื้อผ้ากีฬาลิมิเต็ดไทยแลนด์ครับ
ตัวเร็ว
ที่
โตเข้า
ตอนนี้ก็ดูแลทีมฟุตซอลทีมฟุตบอลของโรงเรียนเราอยู่ครับรวมถึง
ลงลงเลยอย่าจ๊อก
การแข่งขันในสพกท1ครับในหลายรายการครับ เอาละโยกบอลมาแล้วก็ ออกหลังไปนี่ครับบอลนำครับจะทำอะไรก็ได้
โตเวลาเกมรับอย่าจ๊อก speed ลงเลย เร็ว
เอาละครับ
โต speed ลง เข้าบีบคุมไว้คุมไว้ บีบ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 นโม โอ
และลูก้นี้เตะยาวมาครับนี่ครับผู้รักษาประตู
ย มันเตะให้ใครอ่ะ
เจ้าตุ๊กแก นี่ครับเขาบอกว่ามันเหนียวมันตุ๊กแกครับ
อย่าพวด
แล้วก็ให้บอล
ไปลงซ้อน
ที่ เอาเลยวัดไซวัดไซโอ้โหยังอยู่ โอ้ต้องชมครับผู้สองตัวของราชวิทยาครับหมายเลข2 super save จริงครับ เอาเลยครับแล้วก็ยิงไกลลูกนี้โอ้โหหมายเลข9โอ้ใครเห็นก็ว่าเข้าแล้วจังหวะนี้บอลก็เหินข้ามคานไปนิดเดียวครับ เป็นลูกเริ่มเล่นจากผู้สับตูครับ โรงเรียนสุพิทยา
เอาบอลลงพิงคน
อีกก้าวเดียวจะ
พิงก่อน
ประวัติศาสตร์ครับคว้าเหรียญ
ตาม พิงคนก่อน
ทองแดงอันดับที่3ในการแข่งขันฟุต
ลงเร็ว
ทีหรือว่าการเปิดบ้านของเราของเรานะครับในปีนี้
ตัวไป
เราเปลี่ยนชื่อเป็นโตแล้วก็ ที่มันหลดออกหลังไปครับเอาครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรดี
เวลาก็ ยังพอมีครับ
ไป
ก็ฝากประชาสัมพันธ์
ตัวลงหลัง
ทางทีมโรงเรียนของเราก็มีเพจตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็โอ้โห เฮ้ยมันจะเซฟไปไหนนะไอ้ดูคนนี้แล้วก็ใส่ขวา โอ้โหสุดยอดครับสุพิชยา ช่วยกันเล่นดีเหลือเกิน
เดินบล็อกไว้อย่าพวดอย่าพวด
นี่นะครับหัวจิตหัวใจ แล้วก็จังหวะนี้ ยังไงยังอยู่ไว้ได้โตด้วยสุพิชยาไปแล้วจ้าลูกนี้
ตัวเร็วจ้าเร็วเร็ว
แล้วสุวิชัยยาเดินมากับทีมให้บอลมายังไม่ผ่านวัดแล้วก็
เร็วลุก
ยังไงลูกนี้ ตัดกลับมาที่สุพิชยาโอ้โหแล้วก็ ยังอยู่
ลงหลังเลยเสาสองเสาสอง
ออกหลังไปครับ เอาครับเอาแล้วครับ
เร็วลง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 
สุพิชยานี่ก็ เป็นอีกหนึ่ง academy ของเราเลยฮะ ล่าสุดเพิ่งจะจบม.6 ไปเมื่อปีที่แล้วครับกับตันทีมพี่เพชรของเราครับเจ้าของ ไวรัลครับได้ดูได้เลยครับใน TikTok ของ Limited Thailand ครับ ยอดวิวที่มียอดวิวเยอะที่สุดครับ15 ล้านวิวครับ
โอ้ยไต่ออกนะ
เขาบอกว่า3คนเอาไม่ลงครับกดโทรศัพท์ search เข้าไปดูเลยครับใน TikTok Limited Thailand นะ ยอดวิวเยอะที่สุดครับ
เร็วเอาดิวางวาง
พิชยาครับ
เออสวยสวยสวย
โอ้โห
ลงรับลูกเอาดิลงรับลงรับ
จังหวะนี้ครับ
ลงรับตามเลยตามตูดเลย ลงรับเอาดิลงตามตามตาม
ยังอยู่ที่วัดไซโอ้โห
ช้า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 
ไปนิ่วๆเลยครับตอนนี้
ช้าช้าลูกไม่ต้องรีบ
บอลเริ่มมาที่พิทยา
เอาดิไปหน้าเลยหน้าเลย
แล้วก็กระชากทางซ้ายสวยครับทีนี้ โอ้โหมันแคบไปหน่อยครับไม่มีทางไปแล้วแต่ว่า ยังโอ้โหไม่มีปัญหาครับสำหรับผู้รักษาประตู
เอาดิเสาสองเสาสอง
ไม่นับลูกที่เสียประตูไปเนี่ยแทบจะไม่พลาดเลยครับ
เสาสองเสาสอง
สำหรับทางด้านของ
นะโมปัง
ใส่ ก็ ยังติดบล็อก
ลงดิ
ใส่โตมา
ลงดิ
ใส่หมายเลข7ให้มาทางซ้ายนี่ก็โอเคครับเป็น super save ครับโอ้โหของ ผู้สาวตัวเก่าไม่ได้นะ เอาครับ
ช้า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 ไม่ต้องรีบ
คู่นี้ว่ามันแล้วครับคู่ต่อไปครับ
คุมไว้คุมไว้
ทั้งตัวครับ
โอ้ย
แล้วเมื่อกี้ผมค้างเอาไว้ครับสำหรับไลฟ์สด
เอาดิเอาดิเอาบอลลงเอาบอลลงลูกพลิก
น้องๆหนูๆแล้วก็ผู้ปกครองครับ
บังไว้ คืนคืน
เข้าไปกดไลค์กดแชร์ครับ
เออขยับ
เพจ
ไปไป
ทีมฟุตซอล
ลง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 ด่วน
โคตรบางขุนเทียนครับ
ลง
กำลังไลฟ์สดอยู่ครับนี่ครับ
เออ
ชมแบบย้อนหลังกันได้ครับ ตอนนี้ก็ เพจนี่ อยู่ที่ประมาณสัก1,000 กว่าคนแล้วครับเพิ่งจะสร้างมาไม่กี่เดือนเพราะว่าเพจเก่า
ช้าช้าช้า
ปลิวไปแล้วฮะ
นโมไปไปเสาสองนี้
เอาแล้วจังหวะนี้ ถ้าเกี่ยวติดเราเป็นเรื่องนะครับสำหรับหมายเลข 11 สุพิยา
เอาดิเอาดิลงรับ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 หาคู่หาคู่
ยกบอลมาออก เอาไว้ลูกนี้
ลงไปเลยลงไปเลยหาคู่
ต้องทำอะไรต้องรีบทำแล้วทางด้านของโรงเรียน
หาคู่ลูก ไปอย่าพวดนะ
ไส้ เอ้ยรับไป จระเข้ฟาดหางสกอร์เปียน
เอาดิเรียกเรียกเรียกบอลเรียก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 
สุพิชยากระชาก ทันไหม เตะที่โอ้โหลูกนี้
มันไม่จ่ายแล้ว
เอาครับ
ตัดมาหนานี่เรียบร้อยเลยวันหนึ่งพอดีร้อย
ยังอยู่ที่1-0สำหรับสุพิชยา
นโมพักไว้ เออเออเออ
ล็อกสวยครับหมายเลข10 ให้มาแล้วก็เรียบ
เออ เก่ามากมาก
เก
เอาดิ
หนีไปเป็น
รับไว้เหลืออีก4 นาที4 นาทีรับไว้เหลืออีก 4 นาทีหมด
ทางด้านโรงเรียนสุพิชยาครับ
เหลืออีก4 นาทีหมดเน้นรับเลยเน้นรับเลย
เอาเลยครับยังทันอยู่ครับวัดไซครับไปกันต่อ
รับไว้ลงต่ำลงต่ำลงต่ำ
ไอ้หนุ่มจาก
ลงต่ำเออลงไว้คุมไว้
วัดไซสคูลไปกันต่อครับ
เออคุมไว้คุมโซนไว้ข้างหลังนะนโมนโม
นี่ครับโอ้โหมาในระบบ 2-2 ครับหมายเลข7กับหมายเลข9ยืนเซตบอลกันครับแต่ว่าจังหวะนี้โดนไป2ประตูแล้วครับ
ไปคุมคุม
เอาครับ มาที่ หมายเลข7ย้อนกลับมา ที่หมายเลข9ไม่มีใครเข้าไปแล้วก็หมายเลข7จี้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 โอ้โห อ้าวโห ผิดฟอร์มไปหน่อยครับนี้ ในรอบชิงอันดับที่3แต่จริงๆแล้วต้องชมครับสุพิชยาโอ้โห
ยาวเลย
เกมรับ
ไปตามไปตามไป
เหนียวแน่นครับตั้งแต่ผู้สับตูยันศูนย์หน้าช่วยกันเล่นช่วยกันไล่แล้วก็ เขาที่จะ
ถอยถอยถอยก่อนอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าถอยลงมา
แล้วก็ออกข้างไปก่อนครับตรงนี้เป็นลูกที่เข้ามาครับเล่นสั้นๆ
นโมนโมนโมเข้าดิเข้าบอล
ครับไม่แล้วก็ ออกข้างไปครับ
ไปสวย
มา ฟาวล์ครับลูกนี้
ลงรับลูกลงรับ
ทางด้านของเรวัตไซครับได้เล่นแทนครับแล้วก็เล่นมาที่หมายเลข7เลข7ทำชิ่งกับหมายเลข1โอ้โหมัน
ไปให้
ว่า
เสาสองดิ
สุพิชยา
ฟาว
โอ้ลูกนี้ฟาวล์ครับขอโทษกันครับเอาไม่เอาครับไม่เอาครับลูกไม่เอาครับ ขอโทษกันครับ ฟาวล์ได้ครับต้องขอโทษกันครับไม่เป็นไรครับ หนักในเกมลูกขอโทษกันครับ เข้าใจครับว่าแหม ต่างคนต่างเล่นที่บอลครับแต่ว่าจังหวะนี้
สามเหลี่ยมเลยพัด
เป็นฟรีคิกของสุพิชยา
สามเหลี่ยมเลยนะยิงเลยไม่ต้องห่วง
แล้วก็ ใส่ขวาบอล ออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครับยังอยู่ที่สุพิชยา
ปึ้ง
ให้มาที่10ใส่ซ้ายบอลเข้ามือของ
ยิงไปก่อน ลงตามลงตาม
เอเนสัตมาที่หมายเลข7
ลงตามลงตามอย่าเพิ่งไล่
ค่อยๆลำเลียงกันขึ้นมาครับตอนนี้ ต้องหาประตูแรกให้เจอครับสารวัตรไซแต่ว่า
เร็ว
สุพิชยาว่าจะให้หรือเปล่าแล้วก็จังหวะนี้หลุดไปอีกแล้วครับ ใส่ขวา
เฮ้ย
บอลออกหลังได้ครับ โอ้โห
อย่าเพิ่งลงมาคุมลงมาคุมลงมาคุมนโมลงตาม
นี่ครับ
คุมไว้คุมไว้
เดียวครับสำหรับสุพิชยา จากขวาถ้วยอันดับที่3แล้วก็เหรียญรางวัลเหรียญทองแดง
คุมไว้
ครับ ส่วนวัดไซ
คุมไว้ช้าๆไม่ต้องรีบ
ถึงกับหมดเวลาซะทีเดียวครับอยู่ที่ว่าประตูต่อไปจะทันไม่ทันเลยนะ เข้าสู่ช่วง โค้งสุดท้าย เอาแล้วครับ
พัด
จะจบยังไงครับตอนนี้ โอ้โหเบอร์4นี่ถือว่า แม่ไป
ลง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 
แต่ว่าไม่มีใครแล้ววัดไซ
เรียกเรียกเรียกบอลพอดเรียก
แม่
สับขาเลยปัง ขึ้น
มาที่หมายเลข10
สวย
สวยครับให้
สวย
ซ้ายหลุดมาที่20ปาไปทางขวา ไม่มีใครครับแล้วก็ วางยาว
เอาบอลลงลูก
เนี่ยแหละครับวัน
ช้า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 
โอ้โห
ช้าช้า
ไว้ได้หมดนะครับสำหรับสุพิชยา และก็หมดเวลาการแข่งขันครับ ขอโทษว่าโรงเรียนสุพิชยาครับสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2หรือว่าอันดับที่3ไปครับขอเสียงปรบมือให้ทั้ง2ทีม โอ้โห